ยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่วันนี้นะครับทางบริษัทโปรคัลเลอร์เนี่ยได้มาเยี่ยม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ คณะ
วิทยาลัยนานาชาติครับดิจิทัลมีเดียครับคือหลักสูตรของเรา
วิทยาลัยนานาชาติดิจิทัลมีเดีย พอเผอิญโชคดีก็ทางมหาลัยเองก็ใช้อุปกรณ์ไฟแฟลชของทางโฟคอนอยู่แล้วนะครับก็เลยถือโอกาสมาแนะนำวิธีการใช้งาน
ครับ
และก็แนะนำ trick ในการใช้อุปกรณ์ไฟแฟลชเล็กๆน้อยๆให้กับทางอาจารย์เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับหลังจากที่ผมได้มาแนะนำ
ครับ ก็ ผม เข้าใจในระดับหนึ่งทีเดียวนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในห้อง
<laughs> ครับ
สตูดิโอเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยแล้วก็วิธีการใช้งานอย่างถูกต้องก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะซื้อหลอดใหม่ๆกันอยู่เรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็โอเค
ครับ
ก็ขอบคุณมาก
ก็ยินดีฮะยินดีเป็นอย่างมากครับถ้าหาก
ครับ
มีโอกาสเมื่อไหร่ก็บอกนะครับ
ครับ แน่นอนครับ
ทางบริษัทโปรคัลเลอร์ยินดีที่จะไม่ให้ความช่วยเหลือนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการของ Dr.Pro นะครับซึ่งอาจารย์อาจจะยังไม่ทราบ
ดรโปรดรโปรยังไม่เคยได้ยิน
คือจริงๆแล้วคือที่บริษัทเนี่ยก็จะมีกิจกรรม
ครับ
ที่ไปช่วยเด็กต่างจังหวัดไปให้ความรู้เรื่องสันทนาการเรื่องวิชาการนะครับคือเราไปเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเอาแค่เอาสมุดหนังสือไปแจกของถ่ายรูปทุกครั้งที่บริษัทโปรคัลเลอร์เนี่ยไปเนี่ย
อ่าครับ ครับครับ
ก็จะไปสร้างกิจกรรม
อ๋อโอเค
สื่อการเรียนการสอน
อ่าโอเค
เราทำนี้มาหลายปีแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เพลินน้องๆเนี่ยเขาก็มีเขาก็คิดขึ้นมาเองในทีม ในพนักงานนะครับบอก
ครับ
ทำไมบริษัทโปรคัลเลอร์ไปทำกิจกรรมให้เด็กต่างจังหวัดเนี่ย แล้วทำไมบริษัทโปรคัลเลอร์ไม่คิดจะทำกิจกรรมให้กับมหาวิทยาลัยมั่งอ่ะที่เขาใช้อุปกรณ์ไฟแฟลชอะไรพวกนี้ครับ
อืม
นะครับแล้วก็เราก็เดินสายไปตามต่างจังหวัดเหนือมันก็ทำให้จุดประกายเราเราก็มาได้
ครับ
นะครับเราถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าเราพอที่จะแบ่งปันเวลาได้
ฮะ
เข้ามาก็นี่เป็นครั้งที่สองและครั้งแรกเราตะลุยขึ้นไปเชียงใหม่ครั้งหนึ่ง
อืมอืม
ไปทางภาคเหนือขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคราวนี้ก็ถือโอกาสมาทางใต้
อ่า
ก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความสำคัญและให้โอกาสบริษัทโปรคัลเลอร์นะครับได้ใช้อุปกรณ์ไฟแฟลชของทางบริษัท โปรคัลเลอร์ที่ใช้แบรนด์ของโฟคอนอยู่นะครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มองเรื่องแล้วเมื่อกี้ไฟลำแล้วก็เปิดมองสิ <laughs> อ๋อ ถ้าชุด3 คูณ 3ก็คือหมายว่าคือตรงนี้3 เมตร3 เมตรและตรงนี้3 เมตรนะเราเปิดกำลังสูงสุด ตอนนี้เหมือนเราเติมน้ำจนเต็มแก้วแล้ว แล้วจู่ๆเราเปลี่ยนใจหลอกให้ไม่เอา เราอยากจะ รูนี้
อ๋อมันไม่ได้จับสองจุดใช่ไหมฮะมันจะได้นิ่งใช่ไหม
ต้องตรงถ้าไม่ งั้นมันจะเสียบไม่ได้เลยนะครับดูไปตัว balance ตรงนี้นะครับ ชั่งน้ำหนักให้มันแบบมันใกล้เคียงที่สุดเนี่ย ผมเองบางอย่างมัน modify ได้ไงเราก็แต่งเติมให้มันเล็กลงองศาการกระจายแสงมันเนี่ยมันประมาณเหมือนเลนส์ normal ไง นะครับมันจะกว้างนะครับแต่พอผมมองนี้ไปใส่ปุ๊บมันก็จะแคบลงนะ คือมันจะยอมให้แสงไปได้เฉพาะตรงกลางอย่างเดียวเท่านั้นเอง
มันเป็น spot metering ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
spot ใช่ไหม
นี่ปี10 เขาไปหาว่ามันก็จบแต่นี่เด็กรุ่นนี้เข้ามาจบไปรุ่นนี้เข้ามาจบ ไม่ขนาดนั้นแน่นอน ไม่ประกอบ
ทีนี้พอมันอยู่แนวนี้เนี่ย มันก็เป็นแนวนอนอย่างเดียว คือทำแนวตั้ง